สวัสดีจ้ากัมจ้าจากกินเที่ยวคุยกับกัม Channel นะจ๊ะวันนี้ครับกัมอยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์27 ครับจากปากซอยคุณขับเข้ามาประมาณ500 เมตรสังเกตขวามือจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่วันนี้ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าเนี้ย น่ากินมากไปดูข้างในดีกว่าไป
สวัสดีค่ะฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยซอยซอยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอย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 ด้วยนะคะ
เส้นน้ำค่ะ เครื่องทุกอย่างค่ะ บุฟเฟ่ต์หมดเลย อย่างเส้นนะคะ ถ้าเป็นมาม่าลูกค้าสามารถระบุได้เลยว่าจะเอากี่ก้อน
หมายความว่าบุฟเฟ่ในราคาเท่าไหร่นะครับ
50 บาทค่ะ
ใส่ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ เติมได้จนกว่าจะอิ่มค่ะ
มีคนเคยใส่ปูนชามไหม
มีค่ะ พี่เขาก็ทานหมดนะคะ <laughs> ใช่สถิติตอนนี้ก็ มาม่า4ก้อนค่ะ แล้วก็บะหมี่8ค่ะ บะหมี่8ก้อน
อันนี้ขายมากี่เดือนแล้วอะครับ
เดือน นิดๆค่ะ วันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ยครบเดือนหนึ่งค่ะ เท่ากับเดือนกับอีก 10 กว่าวันนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่ร้านแรกอะ ขายเป็นไงบ้าง
ตอนแรกอะค่ะ หนูกะว่าจะขายช่วงโควิดก็คือไม่มีอะไรทำก็เลยกะว่าจะขายแค่ เล็กๆหน้าบ้าน รุ่นพี่อะมาทานที่ร้านแล้วก็ถ่ายรูปไปแล้วจังหวะว่าพอถ่ายรูปไปปุ๊บเอาคนแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้แบบขายดีจนแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เป็นหน้าบ้านนะคะคือหนูมีที่จำกัดคิวยาวจนถึงนู่น แล้วทุกคนยืนกลางร่มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลับมาคิดกับเพื่อนแต่ตอนนั้นอ่ะก็คือลูกค้ามาบ้านแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะนะแล้วหนูมีความรู้สึกว่า ทุกคนอ่ะที่เขามารอมันพอมารอบ่อยๆอ่ะพี่เข้าใจความหมายไหมมันไม่มีใครรอได้หรอกใช่แล้วบวกกับหนูอ่ะขายช่วงเที่ยงทุกคนมีงานทำมีเวลาจำกัดถ้าหนูไม่เก็บช่วงเที่ยงให้ทันเท่ากับว่ายอดหนูก็จะหลุดหายไป
ผมถามแบบผมเป็นผู้ชาย
ค่ะ
คิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่ครั้งแรกมาดูอะมากินอะมากินเพราะอะไร
หนูก็ถามลูกค้าเหมือนกัน ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าครั้งแรกมาดูแม่ค้าแล้วพอได้ชิมรสชาติอาหารแล้วด้วยความที่เป็นบุฟเฟ่ต์รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5แล้วรอบต่อไปคือมาเพราะก๋วยเตี๋ยวไม่ได้มาเพราะหนูแล้ว ใช่ค่ะ
ถามไม่จริงตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านกัน2คนน่ะ
ค่ะ
จนถึงตอนนี้ เคยคิดไหมว่าอยู่ดีๆร้านแบบร้านจะดังดังขนาดเนี้ย
ไม่คิดเลย
ตอนแรกคือแบบแค่ร้านเล็กๆอย่างเดียว
ใช่ค่ะขอแค่แบบว่าจริงๆนะมีรายได้ค่าแรงขั้นต่ำพวกหนูก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เลยมานั่งคิดว่า ยังไงถ้าเป็นของกินนะคะยังไงทุกคนก็ต้องกินนะอะไรเงี้ยบอกเพื่อนอะ ต่อให้แบบว่าเศรษฐกิจแย่แค่ไหนทุกคนก็ต้องทานอาหารอะไรเงี้ยก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวไก่ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วหนูเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วไง
นี่เขากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตัวเองทุกวันเลย
กินก๋วยเตี๋ยวไก่เองทุกวัน
ใช่
เพื่อนเพื่อนถามน้องถามพ่อถามว่าไม่คิดจะกินอย่างอื่นบ้างเหรอ หนูกินทุกวัน
ตอนแรกน้องเบนกับน้องสายลุงใครชวนใครก่อน
หนูค่ะ
เบนชวนสายลุงก่อน
ใช่ค่ะคือเบนอะเป็นสายขายของค่ะอย่างขายก๋วยเตี๋ยวก็โทรถามลุงว่าลุงเนี่ยคือแบบว่างมากเลยอะอยากขายก๋วยเตี๋ยวลุงจะขายไหมถ้าลุงไม่ขายอะเบนก็จะขายคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย ลุงบอก
ลุงก็โอเคเลยพร้อมเลยเริ่ม
เอาสิ
ระหว่างที่เราคุยไปก็จะเห็นว่าที่ร้านนี่คือเติมของตลอดนะอันนี้เติมไม่ได้ขาดแล้วตอนนี้แค่10 โมงเองนะนี่เติมตลอดเลยนะ แต่ถามว่าขายดีขายไม่ดีนี่ดูจากการเติมของตลอดนี่คือ10 โมงเนี่ยไม่เที่ยงนะเราจะคุยไปเรื่อยๆนะ ลูกค้าเชิญครับพี่เชิญเลยครับไอ้ในถุงนี่คือสั่งกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
แต่ตลาดเอง
จ่ายตลาดเองล้างของเองคือทุกอย่างเนี่ยคือล้างของเองนี่แผนกล้างหม้อนะจ๊ะ
เก่งอ่ะ
บางคนอ่ะอาจจะมองว่าเอ้ยขายแป๊บๆเราเสร็จแล้วเราก็เนี่ยแต่เบื้องหลังอ่ะมันเหนื่อยมากได้แล้วค่ะ
แต่เราทำเอง
พี่มากินกี่ทีแล้วอะครับ
ครั้งแรก ครั้งแรก
อะไรคือจุดมุ่งหมายในการมากินครั้งนี้ผมถามเลย
ก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยว แล้วพอเห็นร้านเขาเป็นไงบ้างพี่น่ากินไหมครับ
น่ากินครับเนื้ออกมันน่ากินมาก
พี่เขาดูแบบว่ามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะไม่คิดว่าจะกล้าพูด อกขาวไหม
อกขาวไหมครับน้องทำอกขาวไหมครับพี่
มีแต่เราอ่ะแซวลูกค้า บอกลูกค้าว่าตักน้อยอ่ะคิด100นะ
ใช่
สโลแกนร้าน
ที่ร้านสโลแกนที่ร้าน
ค่ะแต่ถ้าตักเยอะคิด50เท่าเดิม
โอเค โอเคงั้นผมถามอีกคำถามแล้วกันแล้ว
ค่ะ
แบบว่าสองคนเลยแบบว่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนเนี้ยมันเหมือนช่วงที่แบบว่าโควิดอะฮะทุกคนก็บ่นเศรษฐกิจไม่ดีแต่ร้านเราอะมันสวนทางอะคิดว่าสิ่งที่เราทำให้ร้านตรงนี้มันสวนทางได้เพราะอะไร
ค่ะ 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 หนูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนูอ่ะให้เต็มที่ค่ะคือหนูอ่ะได้กำไรนิดเดียวแต่หนูอ่ะกับเพื่อนอ่ะแล้วก็พ่อน้องอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอย่างน้อยอ่ะเอาตามหลักเลยว่าอย่างน้อยเรามีค่าแรงขั้นต่ำแน่ๆส่วนกำไรอ่ะอาจจะได้เดือน
น้อยลงใช่
หนึ่งอ่ะอาจจะได้น้อยลงหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแต่ยังดีกว่าไม่มีงานทำเลย ค่ะร้านเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะช่วงนี้นะนะคะไม่มีวันหยุดค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่9 โมงจนถึง2 โมงครึ่งค่ะ
ค่ะ
และฝาก Facebook อะไรหน่อยครับเบอร์โทรศัพท์เผื่อใครมาไม่ถูก
ได้ค่ะถ้าเกิดว่าใครมาไม่ถูกนะคะแอดมาทางเพจร้านได้เลยนะคะเพจร้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าตัดหอหีบออกนะคะแล้วก็ซอยยอยักษ์3ตัวค่ะเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ 065ค่ะ881ค่ะ2444ค่ะ
ค่ะ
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 แต่งตัวสวยอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันค่ะ
เอามาเดี๋ยวเราจะกินบะหมี่50 บาทเมื่อกี้สั่งบะหมี่ไป2ก้อนน้องเขาบอกว่าพอเหรอคะเอาเป็นว่าให้น้องเขาจัดมาดีกว่าผมอยากรู้ว่าไอ้บะหมี่50 บาทเนี่ยที่เขาบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้เป็นบุฟเฟ่ด้วยและที่สำคัญคืออร่อยด้วยเนี่ยเดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าให้น้องจัดให้ชามขนาดไหน คลิปนี้กัมสู้ตายน้องบอกบะหมี่4ก้อนได้แล้วเดี๋ยวตักทุกอย่างน้องสายลุงตักให้ดีกว่า
น้องไม่อยากไล่กลับบ้านว่ะ
เดี๋ยวนะคือตอนแรกบอกว่าเอาใส่ชามใช่ป่ะแล้วตอนนี้คือน้องเบนอะใส่ถุงให้แล้ว
พูดเรื่องถุงอ๋อเอาปริมาณถุงเอาถุงค่ะถุงหยิบถุงมาเถอะ
เนี่ยคือคนที่ทำงานเยอะ
มาร้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ หายากนะ
ใช่
ปกติหนูจะตักทั้ง
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้คือชาม50 บาทที่น้องเขาบอกว่าเขาตักให้ปริมาณเท่ากับในถุงเทียบกับมือ มือกั๊มมาใหญ่มาก แล้วบอกเลยว่าอันเนี้ย ใหญ่กว่ามือกั๊มอีก ดูเดี๋ยวเราเข้าไปชิมดีกว่าว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเข้าไปในร้านดีกว่าไป ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างตอนที่ลูกสาวบอกว่าจะมาขายก๋วยเตี๋ยวไก่อะครับ
ก็คิดอยู่เหมือนกันครับว่าจะไปรอดไม่รอดตอนแรกนะ ตอนนี้ปล่อยให้ลูกดำเนินการ ให้แล้วก็โอเคนะ ธุรกิจก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับดีใจที่ลูกสำเร็จ ในการค้าขายนะ
มาแล้วเรามาลองหม่ำกันดีกว่าอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไก่50 บาทที่อันนี้เราให้น้องเขาตักมาให้บอกว่าเราบอกว่าในถุงตักให้ลูกค้ายังไงตักให้เราอย่างนั้นนี่นะ เราจะบอกให้ดูก่อนในชามมีอะไรบ้างอันนี้มีตีนไก่นะครับผม อันนี้เป็นปีกไก่ ข้อไก่ อันนี้ก็เป็นข้อไก่เหมือนกันเครื่องในไก่นะครับอันนี้เลือดแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาบอกอันนี้คือไฮไลท์อันนี้คือเป็นเนื้อไก่ทุบ อ่ะ เรามีทุกอย่างในชามแล้ว เนื้อไก่นุ่มมากเนื้อไก่พอเขาทุบใช่ไหม มันนุ่มมากแล้วพอเข้าปากอ่ะมันยุ่ยเลยอ่ะดีอ่ะเลือด เลือดไม่มีกลิ่น แล้วเครื่องในละจ๊ะเครื่องในเขาอ่ะกรึบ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 เคยกินอารมณ์แบบกึ่นนี่เขาเอาไปปิ้งปิ้งย่างๆนะ feel นั้นแต่พอมาแบบเป็นแบบลวกแบบนี้นะผมบอกว่าอันเนี้ยฟินกว่าเยอะ ขอลองปีกดูหน่อย นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ตีนไก่ต้องขอลองเลย จวบเดียวออกมาหมดเลยอ่ะที่สำคัญเขาบอกว่าสูตรของเขาอ่ะน้ำซุปอ่ะ เป็นน้ำซุปที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองดูเองปรับเองและฟังความคิดเห็นของคนที่มากินครับขอชิมน้ำซุปหน่อย น้ำซุปออกหวานกลมกล่อมอันเนี้ยทานง่ายใครชอบทานแบบไม่ต้องปรุงแบบผมคุณกินได้เลยไม่ต้องปรุงใครอยากปรุงอะไรปรุงได้เลยแล้วเส้นที่ให้มานี้บอกว่าให้มา4ก้อนเมื่อกี้เขาลวกเส้นออกมาแล้วบอกว่าเส้นเนี่ยสุกมากำลังดีครับ บอกเลยว่าทั้งชามเนี้ย รสชาติดีถือว่าผ่านเหมาะแก่การที่คุณจะขับรถมาลองชิมสักชามหนึ่งหรือว่าคุณจะมาเป็นลูกค้าประจำก็ได้เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวชามนี้เดี๋ยวกั๊มขอจัดการทุกอย่างให้หมดชามก่อนเอาเป็นว่าเรากินเสร็จแล้วนะผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าร้านนี้นอกจากแม่ค้าอัธยาศัยดี อร่อยอร่อยสำคัญมากสำหรับคนเริ่มต้นทำอาหารบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยจริงครับ3คือร้านนี้สะอาดสะอาดทุกอย่างร้านนี้ผมไม่ต้องอวยแต่ผมเชียร์เลยว่าถ้าเกิดใครแวะไปแวะมาหรือไม่ได้แวะมาผมขอให้มาร้านนี้อร่อยจริงๆครับแล้วที่สำคัญผมอยากจะบอกว่าคุณมองข้างหลังนะคุณเห็นคนที่กำลังแบบต่อคิวซื้ออยู่ แล้วมีแม่ค้าอยู่2คน ถ้าคุณมองหาวัยรุ่นสร้างตัวผมบอกว่านั่นนะครับ คือหนึ่งในวัยรุ่นสร้างตัวที่ผมเชื่อว่าในอนาคตเขาต้องขายดีกว่านี้แน่นอน และยังไงเดี๋ยวผมจะปักจุดปักหมุดไว้ให้กินเที่ยวคุยกับกั๊มแล้วเจอกัน vlog หน้าบ๊ายบาย
หนีบไม่เป็น
โอเค
อ่ะ ได้ค่ะ
5 4 3 2 ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอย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 
สอง